พี่บอสแบบแนะนำไหมว่าช่างสุทำได้จริงเพราะคนชอบคอมเมนต์ว่าช่างสุชอบแบบเบิกเงินแล้วหนีเลยเปล่าอย่างเงี้ยเพราะราคาถูกอย่างเงี้ยค่ะพี่บอสว่าไงบ้างพี่บอสคะสอบถามหน่อยค่ะอย่างเงี้ยจบห้องเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทครับห้องละ
ค่ะ ห้องละคือได้แบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
signature เลยปกติเราจะเห็นห้องเช่าของห้างสุเนี่ยให้เป็นสองชิ้นแต่อันนี้คือให้เป็นชิ้นเดียว
ครับ ใช่ใช่ครับ
พี่บอส
ลุง
อันนี้คือแบบสิทธิพิเศษยังไงบ้างคะเนี่ยทำไมช่างสุให้นี้หรือเราเพิ่มตังค์
ลุง ไม่ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ได้เพิ่มตังค์ด้วย
ใช่ครับปกติของลุงเขาจะรวมเป็นเบเกอร์ตัวเดียว อันเนี้ยลุงเขาก็ให้ไปคุยกับช่างไฟเองว่าอยากได้แบบไหน
จ้ะ อืม
ผมอยากได้แบบนี้เพราะว่ามันจะได้แก้ไขง่ายครับ
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะวันนี้นะคะน้องเอ๋อยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรนะคะแขกพิธีกรนะคะรับเชิญเป็นใครนะคะพูดคุยกับเขาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อบอสครับ
พี่บอสวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เอ่อจังหวัดนครปฐมครับอำเภอกำแพงแสนครับวังน้ำเขียวครับผม
แล้วพี่บอสเป็นใครคะเนี่ย
เป็นเจ้าของห้องเช่านี่แหละครับ
อ่าวันนี้นะคะเราได้เกียรตินะคะจากพี่เจ้าของนะคะห้องเช่าเนาะก็เขาเรียกว่ามารีวิวเองเพราะว่าช่างสุเนี่ยรีวิวไปเยอะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าช่างสุอะโม้อ่าวันนี้ให้พี่เจ้าของบ้านนะคะคือพาชมเลยนะคะสำหรับห้องแถวห้องนี้นะคะมีขนาดหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะพี่คะ
กว้างสี่เมตรครับลึกเก้าเมตรครับผม
สไตล์มินิมอลแบบนี้สร้างทั้งหมดกี่ห้องคะ
ถ้าฝั่งนี้ก็เก้าห้องครับอีกฝั่งหนึ่งสิบห้องครับ
นี่ท่านผู้ชมอาจจะเห็นแบบทรงแบบมินิมอลนะคะหลังนั้นเดี๋ยวรอชมค่ะวันนี้เราจะมารีวิวทางโซนทางด้านนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะอย่างหนูสอบถามหน่อยนะคะติดต่อช่างสุดูช่างสุมาจากที่ไหนคะ
ก็ดูจากช่องบูมเอ๋นี่แหละครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ลองโทรไปแล้วก็นัดไปคุยครับ
แล้วหนูสอบถามหน่อยวิธีการในเลือกช่างบางครั้งเราดูแบบเออบูมเอ๋รีวิวบ้างก็จริงแต่วิธีการเลือกช่างให้มาสร้างกับเราอะเราใช้ยังไงในการเลือกช่างบอกท่านผู้ชมหน่อยได้ไหมคะ
ก็ต้องไปคุยกันนะครับหมายถึงคือต้องไปคุยกันถ้าคุยแล้วมันถูกถูกใจถูกคอก็โอเคนะครับ
แล้วพี่บอสนี่ไปแบบยังไงคะไปแบบถึงหน้างานให้เชื่อในรีวิวหรือว่าไปหาช่างที่หน้างานเลย
ก็จริงๆก็ต้องดูในรีวิวก่อนครับถ้ารีวิวมัน ดูดูรีวิวหลายๆรีวิวอะครับอย่างของลุงสุก็จะมีพี่บูมกับพี่เอก็จะลงไว้หลายอันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมก็ดูไว้ก่อน แล้วก็โทรไปหาลุงโทรไปคุยกับพี่ฝนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปไปคุยกับลุงเขาหน้างาน
คือเราต้องไปหน้างานด้วย
ที่ ใช่ครับ ต้องไปคุยต้องไปคุยกับเขาอะครับ
หนูสอบถามหน่อยตารางเมตรละเท่าไหร่คะอันนี้
ห้าพันห้าร้อยบาทครับ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ของปีที่แล้วนะครับอันนี้ของปีที่แล้ว
จ้ะ
ห้าพันห้าร้อยบาทก็ได้ทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นเรื่องไฟอะไรเงี้ยก็ต้องแยกกัน
อืม
แล้วก็ไม่ได้ถนนนะครับ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดลึกๆกันอีกทีเราเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ พี่บอสคะสอบถามหน่อยค่ะอย่างเงี้ยจบห้องเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทครับห้องละ
ค่ะ ห้องละคือได้แบบนี้เลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
หนูสอบถามหน่อยอย่างฐานรากแบบเนี้ยช่างสุเขาให้เป็นอะไรคะ
ให้เป็นให้เป็นอะไร
footing หรือว่าเป็นแบบเจาะเข็มอย่างนี้คะ
อ๋อให้ footing ครับส่วนเข็มมาต้องเจาะเอง
แล้วหน้างานตรงนี้นครปฐมเนี่ยพี่บอสเลือกเป็นแบบไหนคะ
ก็มีทั้ง footing แล้วก็ลงเข็มด้วยครับ
ก็คือเข็มจะคือออกเองหรือว่าแบบอยู่ในราคานี้
เข็มออกเองครับออกเองหมดเลย
ออกเองทั้งหมดเลยนะคะคือตารางเมตรละ
ครับ
ห้าพันห้าร้อย บาทค่าของค่าแรงคือเฉพาะแบบว่างานที่เห็นแต่ถ้าเป็นพวกฐานรากอย่างเช่นแบบอยากจะต่อเข็มก็คือลูกค้าต้องจ่ายเองทั้งหมดนะคะเดี๋ยวพี่บอสพาชมนะคะสำหรับห้องนี้หน่อยนะคะก็
ครับ
เราถามเรื่องกระเบื้องดีกว่านะคะเรื่องกระเบื้องแบบนี้ค่ะก็คือใครเป็นคนออกไอเดียในการเลือกคะ
ครับ ก็คือเราเลือกเองครับแต่ว่าลุงเขาก็จะมีงบให้อยู่ว่าไม่เกินเท่าไหร่ถ้าเกินเราก็เพิ่มเงินเองส่วนต่างแค่นี้ครับ
อื มค่ะ แล้วโทนสีล่ะคะ
โทนสีก็แล้วแต่เราครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคือมันมันก็จะมีงบอยู่ว่าเออสีภายนอกไม่เกินเท่าไหร่
จ้ะ
สีภายในไม่เกินเท่าไหร่ถ้าสมมติว่ามันเกินเราก็จ่ายส่วนต่างแค่นั้นครับ
อืมค่ะท่านผู้ชมฝั่งนี้นะสิบห้องใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะแล้วก็จะมีไฟด้านนอกให้ด้วยอันนี้คือตามแบบแบบเลยใช่ไหมมีฟงมีไฟอะไรให้เราพร้อม
มีครับมีครับ
หน้าต่างช่างให้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าต่างสำเร็จรูปครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะลุงเขาเปลี่ยนให้เป็นต่างตัด
สั่งตัดนะคะแล้วไฟด้านนอกเราเห็นหม้อไฟอย่างนี้นะคะอันนี้รวมทั้งหมดเลยปะคะช่างให้
ใช่ครับ ได้แค่มิเตอร์ครับส่วนกล่องเนี่ยผมซื้อมาติดเองเอาไว้กันขโมยครับ
พี่บอสอย่างนี้กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องอันนี้ ผมจำราคาไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้แพงครับไม่ได้แพง
ไม่ได้แพง
ครับ
เนาะก็พามาชมแล้วก็ให้พี่แบบพี่เจ้าของบ้านนะพาชมเลยนะคะเข้ามาชมด้านในละ
แต่ว่าผมอาจจะพลาดเรื่องกล่องนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันมาติดทีหลังมันเลยเก็บไม่เนียน
อื
แต่ถ้าเป็น
ม
ฝั่งนู้นนะครับ มันจะเก็บสายไว้ไว้ข้างในเลย
ค่ะ ด้านในนะคะโทนสี อันนี้โทนสีนี่ใครเป็นคนออกแบบนะคะเรื่องโทนสีด้านใน
โทนสีอันนี้นี่ผม คุยกับพี่ฝนแล้วผมไปเจอที่เขาทำไว้อยู่แล้วอะแล้วผมชอบผมก็เลยเอามาเลย
อืมค่ะแล้วเรื่องไฟไอ้สามสอบถามหน่อยทำไมไฟแบบเดินลอยทำไมไม่ฝังไปเลยคะ
เพราะว่าอย่างแรกคือผมอยากให้มันแก้ไขง่ายด้วย ครับ ถึงมันจะไม่สวยแต่ชอบแบบนี้ครับ
อ๋อชอบแบบนี้อ่ะอย่างเช่นแบบเจ้าของบ้านไหนๆก็คุยกับเจ้าของบ้านแล้วนะคะอยากสอบถามหน่อยว่าเวลาเราสร้างห้องแถวอย่างเงี้ยเราปล่อยเช่าอะเดือนละเท่าไหร่คะเผื่อเป็นไอเดียกับคนที่แบบกำลังจะแบบเหมือนเริ่มที่จะสร้าง
จริงๆมันก็ผมว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับแต่ สำหรับผมว่าผมว่าสองพันห้าร้อยบาทห้องเนี้ยครับ
สองพันห้าร้อย บาทในการปล่อยเช่าต่อเดือน
ครับ ครับ ต่อเดือนครับ
อืมค่ะนี่ท่านผู้ชมถือว่ากว้างนะคะแล้วก็สวยเลยส่วนกระเบื้องพื้นก็สวยเหมือนกัน รับเข้ากับแบบโทนสีด้านในเลยนะคะพี่บอสคะเดี๋ยวพา
ครับ
เดี๋ยวพาชมนะคะห้องนี้หน่อยนะคะเรื่องประตูอย่างเงี้ยเขา fix เราไหมว่าแบบเฮ้ยต้องเอาอันนี้อันนี้ยัดเยียดให้เราไหมคะ
ห้อง
พวกของอะคะ
ประตูห้องน้ำคือจริงๆมันจะมี อันอื่นด้วยครับแต่ว่าผมไม่ชอบ ผมก็พยายามคุยกับลุงกับพี่ฝนว่าเอ้ย ถ้าเป็นลายเนี้ยผมยังไม่เอาได้ไหมเผื่อมันมีลายอื่น
จ้ะ
สุดท้ายไอ้ลายนี้มันมันมีลายนี้ให้เลือกผมก็เลยเอาเลย
เอาเลยนะคะก็คือเราสามารถเลือกได้ไม่ใช่เขาไม่ได้แบบยัดเยียดของให้เรา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะกับราคานี้แล้วหนูสอบถามหน่อยอย่างเช่นแบบโหราคานี้พี่บอพี่บอสฟังแล้วแบบเฮ้ยตกใจไหมว่าทำได้จริงหรือเปล่ามีแบบสอบถามช่างอื่นๆอีกเยอะไหมคะกว่าจะได้ช่างสุเนี่ย หรือว่า
ไม่
คือชอบแล้วก็เอาช่างสุเลย
คือผมมีคน ผมมีถามคนอื่นบ้างแต่ว่าไม่ได้ก่อนมาเจอลุงสัวผมถามว่าเอ้ยราคานี้มันพอได้ไหม แต่ว่าที่จริงมันคือผมว่าผมคุยกับลุงมากกว่าแล้วผมชอบก็เลยเอาเลย
อืมค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพาชมในห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างสำหรับในห้องน้ำไปจ้ะ
ห้องน้ำก็ตามนี้เลยครับ
โหท่านผู้ชมช่างสุนะคะคือฟูนะปูกระเบื้องในประมาณเมตรห้าสิบนะคะมีพื้นแล้วก็มีที่ signature เลยปกติเราจะเห็นห้องเช่าของช่างสุเนี่ยให้เป็นสองชิ้น
ครับ
แต่อันนี้คือให้เป็นชิ้นเดียว
ใช่ใช่ครับ
พี่บอส อันนี้คือแบบสิทธิพิเศษยังไงบ้างคะเนี่ยทำไมช่างสุให้นี้หรือว่าเราเพิ่มตังค์
ลุง ลุง ไม่ไม่ได้เพิ่ม
ไม่ได้เพิ่มตังค์ด้วย
ใช่
ห้องละแสนเก้าให้เป็นชักโครกแบบนี้เลย
ครับได้ชิ้นเดียวผมก็งงไง
งงนี่คือแบบเราดีใจหรือว่าอย่างไรคะ
ก็ คือผมไม่รู้ด้วยว่าเขาว่าลุงเขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนมาเขาใส่ก่อน
อืมค่ะ
เขาเปลี่ยนให้เลยครับ
คือเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เซอร์ไพรส์พวกเราชอบเลยนะคะมีฝักบัวให้ด้วย
ใช่ครับ
นะมี
ฝักบัวอันนี้ของอีกฝั่งหนึ่งลุงเขาก็เปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้คือดีกว่าเดิมหรือว่าแบบยังไงคะ
ก็ดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมโอ้
ครับ
แล้วถ้าใครที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ค่ะ พี่บอสแบบแนะนำไหมว่าช่างสุทำได้จริงเพราะคนชอบคอมเมนต์ว่าช่างสุชอบแบบเบิกเงินแล้วหนีเลยเปล่าอย่างเงี้ยเพราะราคาถูกอย่างเงี้ยค่ะพี่บอสว่าไงบ้าง
ทำได้จริงครับแต่ว่า ก็อยากให้มาคุยกันก่อนเหมือนเดิมอย่าอย่าอย่าเพิ่งเชื่อผมดีกว่า
อ่า
อยากอยากให้มาคุยกันก่อนครับแต่ว่าก็ทำได้จริงครับ
จ้ะห้องนี้เป็นห้องอะไรคะ
อันนี้เป็นห้องซักล้างกับห้องครัวครับ จะซักจะทำครัวก็ได้ไม่ได้ว่าครับ ก็ก็จะเป็นอย่างนี้
อืมแล้วทำไมแบบพี่พี่บอสไม่แบบก่อเคาน์เตอร์มาด้วยอะคะตรงนี้
อืมกลัวมันรกครับกลัวมันเกะกะเผื่อบางคนเขาไม่ได้อยากทำครัวอย่างเดียวครับก็เลยเอาไว้อย่างนี้ดีกว่า
เอาไว้แบบโล่ง
ส่วนนี้ผมให้ลุงติดเพราะว่า ผมค่อนข้างกังวลเรื่องความปลอดภัย ก็เลยไม่ได้เปิดโล่งอะไรเงี้ยครับ
ๆค่ะวันนี้นะคะเราพาชมนะคะ ห้องแถวนะคะจำนวนสิบห้องจังหวัดนครปฐมนะคะก็ จะสร้างนะคะอยากให้พี่บอสก็บอกว่าแนะนำให้มาดูแบบหน้างานช่างก่อนนะคะอย่าเชื่อแบบว่าพี่บอสเจ้าของบ้านหรือว่าอย่าเชื่อนะคะ
ครับ ครับครับ
คนรีวิวอย่างเดียวอ่ะเราเลยไปตรงนี้อยากจะสอบถามตรงนี้สักหน่อยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้อ่าเมื่อกี้เราลืมลืมลืมนะคะหนูสอบถามหน่อยอย่างเช่นตัวเนี้ยมันมาพร้อมกับราคานี้เลยไหมคะห้องละแสนเก้าเลยไหม
ไม่ครับถ้าเป็นปกติของลุงเขาจะรวมเป็นเบเกอร์ตัวเดียว อันเนี้ยลุงเขาก็ให้ไปคุยกับช่างไฟเองว่าอยากได้แบบไหน
จ้ะ อืม
ผมอยากได้แบบนี้เพราะว่ามันจะได้แก้ไขง่ายครับเวลามันซ่อมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยคุยกับช่างไฟเขา
โดยปกติช่างสูตรจะไม่ให้แบบนี้แต่ถ้าอันนี้พี่คุณพี่บอสซื้อมาให้ช่างติดตั้งเอง
ใช่ครับ เป็นช่างเป็นช่างไฟที่โคกับลุงเขาอะครับแต่ว่าไม่ได้คุยผ่านลุงก็คือคุยกับพี่ช่างไฟเขาเลย
อืมค่ะอย่างนี้แพงไหมคะตู้แบบนี้
แพงไหมผมจำราคาต่อห้องเน็ตเน็ตไม่ได้แบบเดินทุกอย่าง จำไม่ได้นะครับแต่ว่า ไม่น่าเกิน ไม่น่าเกินสี่พันนะ
อื
ผมจำไม่ผิด
มค่ะถือว่าได้ดีนะคะแล้วก็คุ้มมากๆเลยเพราะว่าไหนๆเราจะสร้างห้องเช่าแล้วแล้วก็แบบจัดให้เต็มไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวหนูหาช่างสูนะเดี๋ยวเราคุยกับช่างสูสักนิดนึงขอเบอร์ให้กับท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเอกก็ยืนอยู่นะคะพี่บอสเจ้าของนะคะแล้วก็ผลงานของช่างสุนะคะ สร้างห้องแถวห้องละเท่าไหร่นะคะพี่บอสคะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทครับต่อห้องครับ
ต่อห้องค่าของค่าแรงใช่ไหมคะ
ค่าของค่าแรงครับ
แล้วพี่บอสว่าผลงานช่างสุดีไหมคะแล้วก็จบไหมคะ
ดีครับสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยนะคะ
จบไหมก็ถ้าสมมติว่ามีปัญหาอะไรลุงเขาก็ยังตามแก้ให้อยู่อะครับ
แล้วแนะนำไหมคะให้กับคนที่เขารับชมตอนนี้ที่กำลังหาช่างสร้างบ้าน
แนะนำครับแนะนำครับแต่ว่าก็อยากให้เรามาคุยด้วยตัวเองเหมือนที่พูดไปแล้วครับ
อ่า
ต้องเรามาคุยกันก่อน
จ้ะ ช่างสุ
ครับผม
ขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อหน่อยค่ะ
ครับเบอร์ศูนย์เก้าแปดสามหกสามแปดเก้าเจ็ดแปดครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะพี่บอลแล้วก็ช่างสุขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ